มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ หลังจากที่ฮานเซินสนทนากับซีเก๋อ เขาก็สังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเมื่อเขาพยายามจะใช้เครื่องมือสื่อสารเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต มันก็ทำให้เขารู้สึกช็อกอย่างมาก แม้เวลาที่พวกเขาอยู่ในห้องควบคุมหลักจะผ่านไปแค่วันเดียว แต่โลกภายนอกกลับผ่านไปถึง10 ปีแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่ซีเก๋อจะจำพวกเราไม่ได้ ฮานเซินคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อที่เทคโนโลยีของคริสตัลไลเซอร์สามารถบิดเบือนกาลเวลาได้ ฮานเซินนำหนังสือเรื่องราวของยีนขึ้นมาดูอีกครั้ง ในตอนแรกที่เขาพบหนังสือเล่มนี้มันยากที่จะเชื่อได้ว่า เนื้อหาที่อยู่ภายในจะสามารถใช้ฝึกได้จริงๆ แต่ตอนนี้เมื่อรู้ว่าคริสตัลไลเซอร์สามารถบิดเบือนกาลเวลาได้ ความเป็นไปได้ของหนังสือเล่มนี้ก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาหน่อย ฮานเซินมีแผนจะกลับไปที่บ้านและลองฝึกมันดู ถึงแม้ความสามารถของเขาจะต่ำเกินกว่าเกณฑ์ที่หนังสือกำหนดไว้ แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่จะลองฝึกมันดู ฮานเซินนั่งยานอวกาศของซีเก๋อไปที่ดาวกระจก ฮานเซินสามารถติดตามข่าวสารในช่วงที่เขาหายตัวไปได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต มันมีหลายๆเรื่องเกิดขึ้น ทางแองเจิลจีนนั้นพัฒนาขึ้นอย่างมาก มนุษย์หลายๆคนวิวัฒนาการไปเป็นกึ่งเทพในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเช่นกัน แต่ใน God Sanctuary เขต 4 โดยรวมแล้วมนุษย์ก็ยังคงอ่อนแออย่างมากเมื่อเทียบกับสปิริตและมอนสเตอร์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทางชูราได้คิดค้น Geno Fluid บางอย่างขึ้นมา ด้วยการใช้มัน พวกเขาจะสามารถเข้าไปใน God Sanctuary ได้โดยไม่ได้รับผลกระทบอะไรเป็นเวลาระยะหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่สามารถดูดซับ Geno Point หรือใช้วิญญาณอสูรได้ นอกจากนั้นไม่ใช่ชูราทุกตนที่จะถูกส่งเข้าไปใน God Sanctuary เขตหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับระดับของชูราตนนั้นๆ นักสู้ระดับหนึ่งจะถูกส่งเข้าไปยัง God Sanctuary เขตหนึ่ง ระดับของผู้ชูรานั้นสัมพันธ์กันกับเขตของ God Sanctuary ที่จะถูกเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าไปใน God Sanctuary แต่ก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์และชูราภายใน God Sanctuary เมื่อซีเกิดจากไป ฮานเซินและจีเหยียนหลันก็โทรหาพ่อแม่ของตนเอง เมื่อหลัวหลันและจีหยัวเจินได้เห็นฮานเซินกับจีเหยียนหลัน พวกเขาก็เริ่มร้องไห้ออกมา แม้แต่จีหยัวเจินที่แทบไม่เคยแสดงอารมณ์ออกมาก็ยังตาแดงก่ำ เขาดีใจอย่างมากที่เห็นพวกเขาปลอดภัย จีหยวนเจินไม่ได้เป็นประธานสหพันธ์อีกแล้ว หลายปีก่อนทางแองเจิลจีนและกลุ่มสตาร์รี่ได้สนับสนุนหวังจีเซียนให้ขึ้นมาเป็นประธานสหพันธ์ หานเซินรู้ว่าหวังจีเซียนเป็นใคร เขาก็คือพ่อของหวังเหมียนเหมียน และเป็นพี่ชายของหวังอี้ฮัง จีหยัวเจินบอกหานเซินว่าอย่าเพิ่งติดต่อคนอื่นๆในตอนนี้ ให้รอจนกระทั่งกลับไปถึงบ้านซะก่อน จีหยัวเจินปล่อยให้พวกเขาอยู่บนยานอวกาศของซีเก๋อจนกระทั่งพวกเขาไปดาวกระจก เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น จีหยัวเจินก็เตรียมหาหนทางพาพวกเขากลับบ้าน ขอบคุณมากซีเก๋อ ตอนนี้คุณมีเบอร์โทรศัพท์ของพวกเราแล้ว ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรก็โทรมาหาพวกเราได้เลย เมื่อพวกเขาไปถึงดาวกระจก พวกเขาก็บอกลากับซีเก๋อ หานเซินต้องการจะจ่ายเงินให้กับซีเก๋อแต่เขาปฏิเสธ เขาเห็นยานอวกาศลำหนึ่งจอดรอพวกเขาอยู่ที่ดาวกระจก หลังจากนั้นหานเซินและครอบครัวก็เดินทางกลับไปที่ดาวลูก้า เมื่อหานเซินและจีเหยียนหลันเห็นพ่อแม่ของตนเอง พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะยังไงสำหรับพวกเขามันก็เพิ่งผ่านไปได้แค่วันเดียวเท่านั้นเอง แต่สำหรับหลัวหรัน จีหยัวเจินและภรรยาของเขานั้นต่างออกไป พวกเขารีบเข้ามาต้อนรับพวกหานเซินด้วยความตื่นเต้น หานเซินและจีเหยียนหลันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของพวกเขา ดังนั้นหานเซินและจีเหยียนหลันจึงอ้าแขนเพื่อจะกอดกับพวกเขา เด็กน้อยของฉันกลับมาแล้ว ยายคิดถึงหนูเหลือเกิน ทำไมหนูถึงยังไม่โตขึ้นเลยล่ะเนี่ย เซียววา ทำไมหนูถึงไม่โตขึ้นเลย นี่หนูจะเริ่มโตขึ้นในเร็วๆนี้ใช่ไหม หานเซินและจีเหยียนหลันอึ้งไป เมื่อเห็นว่าความเป็นห่วงของพวกเขาดูเหมือนจะแค่กับเสี่ยววาเท่านั้น พวกเขาไม่ได้สนใจอะไรหานเซินและจีเหยียนหลันมากนัก และสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ก็ยื่นแขนค้าค้างอยู่อย่างนั้น เมื่อเข้าไปในบ้าน หานเซินกับจีเหยียนหลันก็อธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้จีหยัวเจินฟัง หลังจากนั้นจีหยัวเจินก็ขมวดคิ้ว คุณพ่อรู้เรื่องเกี่ยวกับ New Community บ้างไหม หานเซินถามจีหยวนเจิน จีหยวนเจินพยักหน้า หลังจากนั้นเขาก็พูด ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับ New Community พวกเขาเพิ่งจะปรากฏตัวในไม่กี่ปีมานี้ เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์และชูรา แต่ไม่มีใครในตระกูลจีที่รู้ว่าหัวหน้าของ New Community คือใคร พวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหัวหน้าของพวกมันเป็นชูราหรือมนุษย์ ด้วยพลังอำนาจที่พวกเขามีอยู่ เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่มีคนหนุนหลัง หานเซินพูด โดยปกติแล้วองค์กรแบบนี้จะไม่สามารถเก็บเป็นความลับได้ แต่ New Community แปลกกว่าองค์กรอื่น สมาชิกของพวกเขามีทั้งมนุษย์และชูรา นอกจากนั้นตระกูลใหญ่บางตระกูลก็พยายามจะเปิดเผยตัวตนขององค์กรนี้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าหัวหน้าของ New Community คือใครกันแน่ จีหยัวเจินหยุดคิดไปชั่วหนึ่งก่อนจะพูดต่อ พวกลูกควรจะอยู่เงียบๆไปสักระยะหนึ่ง และปล่อยให้ฉันตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้ว หานเซินก็ถามหลัวหลัน แม่ ตอนนี้น้องเหยียนอยู่ที่ไหน หลัวหลันยิ้ม ไม่ต้องกังวล เหยียนกลายเป็นกึ่งเทพ และได้สร้างช่องทางที่จะกลับมาสหพันธ์ได้แล้ว ขณะนี้เหยียนกำลังฝึกวิชาอยู่ใน God Sanctuary ดังนั้นพวกเราจึงไม่สามารถติดต่อเธอได้ เมื่อเหยียนกลับมาเมื่อไร แม่จะบอกให้เธอรู้เอง เหยียนคงดีใจอย่างมากที่เห็นลูกกลับมา เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาได้รับรู้แม้แต่น้องเหยียนก็วิวัฒนาการเป็นกึ่งเทพแล้ว หานเซินถอนหายใจออกมา2 วันจากนั้นหานเซินก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่ในเมื่อที่เขาเริ่มรู้สึกเบื่อ เขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปใน God Sanctuary โชคดีที่เมืองหน้ากากและหลิงเหมยยังคงสบายดี ราชินีชั่วพริบตาช่วยเหลือหลิงเหมยจนแกนยีนเพิ่มระดับไปถึงอัญมณีแล้ว ตอนนี้เธอได้รับอนุญาตให้กลับไปที่เมืองดาร์คสปิริตได้ ซึ่งเธอก็ไปอยู่ที่นั่นเป็นครั้งคราว ราชินีชั่วพริบตาเองก็มีแกนยีนระดับอัญมณีเช่นกัน แต่เธอมีข่าวร้ายมากๆจะบอกกับหานเซิน ผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวที่เมืองเงามืดเมื่อหลายปีก่อน โดยเธอบอกว่ากำลังตามหาหานเซินอยู่ แต่เนื่องจากหานเซินหายตัวไป เธอจึงได้ยึดครองเมืองเป็นของตนเอง ตอนนี้เมืองตกเป็นของผู้หญิงคนนั้น และจนตอนนี้เธอก็ยังรอคอยหานเซินอยู่ เธอได้บอกชื่อเอาไว้ไหม หานเซินถาม ไม่ แต่เธอเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ทั้งสวยแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ ราชินีชั่วพริบตาพูด กู่ชิงเฉิง ถ้านั่นเป็นเธอจริงๆแล้วก็ เธอก็คงจะมาหาจันทาสวรรค์ อยากรู้จริงๆว่าจันทาสวรรค์จะยังมีชีวิตอยู่ไหม หลังจากนั้นหานเซินก็เรียกร่มสวรรค์ออกมา มันตกอยู่ภายใต้การควบคุมของแกนยีนสายเลือดแท้ ทำให้มันยังคงมีสีแดงอยู่ ภาพของผู้หญิงในชุดเขียวยังคงอยู่บนตัวของร่ม หานเซินมีแผนที่จะไปเมืองเงามืด เพราะยังไงจิ้งจอกสีเงินและคนอื่นๆก็ยังคงอยู่ที่นั่น ถ้าเขาไม่ไป มันก็มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะถูกจับเป็นตัวประกัน เมื่อหานเซินกลับไปที่เมืองเงามืด ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย แต่ก่อนที่จะได้เข้าไปข้างในเมือง เขาก็ได้พบกับแกะและวัวสีเขียว พวกมันยืนอยู่ที่หน้าประตูเมืองคนละฝั่ง พวกนายทั้งคู่มาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ หานเซินมองดูพวกมันที่ยืนนิ่งอยู่กับที่ราวกับรูปปั้น หัวหน้า ท่านกลับมาแล้ว ถ้าท่านไม่กลับมาพวกเราก็คงต้องตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน เมื่อแกะและวัวสีเขียวเห็นหานเซินพวกมันก็ร้องไห้ออกมา หลังจากที่แกะและวัวสีเขียวร้องไห้จนเสร็จ หานเซินก็ได้รู้ว่ากูชิงเฉิงเป็นคนบอกให้พวกมันทั้งคู่มายืนอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ทำไปเพื่อป้องกันอันตรายอะไร แต่พวกมันถูกสั่งให้มายืนอยู่ที่นี่เพื่อรอวันที่หานเซินกลับมา พวกมันยืนอยู่ที่นี่มาเป็นเวลากว่า10 ปี และตลอดเวลานั้นพวกมันก็ไม่ได้ก้าวออกไปไหนเลยแม้แต่ก้าวเดียว
จิ้งจอกสีเงินและลูกม้าสีแดงเป็นยังไงบ้าง
หานเซินมีสีหน้าที่ไม่ดีนัก ถ้าเธอทำแบบนี้กับแกะและวัวสีเขียว มันก็มีโอกาสที่เธอจะปฏิบัติกับจิ้งจอกสีเงินและลูกม้าสีแดงแย่ยิ่งกว่านี้ซะอีก แกะดูขื่นขม
พวกเขาสบายดี ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอะไรพวกเขา พวกเขายังคงอยู่ในสวนและมีอาหารกินทุกวัน พวกเราก็ถือเป็นผู้ติดตามของท่านหัวหน้าเหมือนกัน แต่ทำไมพวกเราทั้งคู่ถึงได้ถูกปฏิบัติแบบนี้
หลังจากนั้นแกะก็เริ่มร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินว่าจิ้งจอกสีเงินปลอดภัยดี ฮานเซินก็รู้สึกโล่งใจ เขาปลอบแกะและวัวสีเขียว หลังจากนั้นพวกมันก็พาเขาไปพบกับผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่ถูกพาไปในเมือง ฮานเซินก็ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือกูชิงเฉิงจริงๆ
นายกลับมาแล้วสินะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องไม่ตาย
กูชิงเฉิงดูค่อนข้างมีความสุขเมื่อได้เห็นฮานเซิน
ฉันเกือบจะกลับมาไม่ได้แล้ว
ฮานเซินพูด
ส่งเด็กศักดิ์สิทธิ์คืนมาให้ฉัน และฉันจะไม่ถือโทษเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต
กูชิงเฉิงพูดอย่างไม่อ้อมค้อม ฮานเซินเรียกล่มสวรรค์ออกมาและพูด
เธออยู่ในนี้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
หลังจากนั้นฮานเซินก็เรียกแกนยีนสายเลือดแท้กลับไป และโยนร่มไปให้กูชิงเฉิง กูชิงเฉิงนำความอับอายมาให้กับสุขาวดีเพียงเพื่อจะช่วยจันทราสวรรค์ เธอเป็นคนที่อันตรายมากๆ และหานเซินก็ไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับเธอถ้าเป็นไปได้ แต่เธอยังควบคุมตัวจิ้งจอกสีเงินอยู่ เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมตกลงกับคำขอของเธอ เมื่อหลุดพ้นจากการควบคุมของสายเลือดแท้ ลมก็กลับไปเป็นลักษณะปกติดั้งเดิมของมัน หลังจากนั้นลมก็เริ่มหมุนในอากาศ และทันใดนั้นจันทราสวรรค์ก็ปรากฏตัวออกมา จันทราสวรรค์รับร่มมาไว้ในมือ และมองหานเซินด้วยความโกรธ เธอต้องการที่จะโจมตีเขาอีกครั้ง แต่กูชิงเฉิงหยุดจันทราสวรรค์เอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็มองไปที่หานเซินและพูด
พวกเราต่างก็เป็นศัตรูกับพวกสุขาวดี จะมีปัญหาอะไรไหมถ้าฉันจะขอให้ทุกคนอยู่ที่นี่กันไปก่อนสักพัก ไม่มีปัญหา เธอจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้
หานเซินรู้สึกแปลกๆกับเรื่องราวทั้งหมด หานเซินคิดว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรที่กูชิงเฉิงจะยึดครองเมืองนี้ไปจากเขา แต่การที่เธอขออะไรแบบนี้ทำให้เขาประหลาดใจ หานเซินเตรียมตัวที่จะต่อสู้กับกูชิงเฉิงเอาไว้แล้วด้วยซ้ำ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจนิสัยของเธอผิดไป หานเซินดีใจที่สามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมเธอถึงได้ทิ้งท่าทางอันน่ากลัวก่อนหน้านี้ไป
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่านายจะสนิทกับมอนสเตอร์ขนาดนี้ ฉันไม่ได้คาดคิดว่ามอนสเตอร์พวกนี้จะยินดีอยู่ในเมืองของนาย
กูชิงเฉิงพูดกับหานเซิน
ฉันมีมอนสเตอร์อยู่หลายตัว เธอกำลังพูดถึงตัวไหน
หานเซินประหลาดใจ แต่เขาพยายามไม่แสดงออกมา กูชิงเฉิงยิ้มและพูด
จิ้งจอกกับอสูรดวงดาวนั้นไม่เลวเลย แต่พวกมันยังเติบโตไม่เต็มที่ ไม่เหมือนกับไนท์แมร์ ไนท์แมร์
หานเซินประหลาดใจ เขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่นอกจากจิ้งจอกสีเงินและอสูรดวงดาวสมุทรแล้ว ความเป็นไปได้ที่เหลือก็มีแต่ลูกม้าสีแดงนี่ แต่หานเซินไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่เธอพูดถึง แต่มันเห็นได้ชัดว่าลูกม้าสีแดงไม่ใช่มอนสเตอร์ธรรมดาธรรมดา มันเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง แม้แต่กูชิงเฉิงเองก็ยังเกรงกลัว หานเซินสงสัยในตัวลูกม้าสีแดงมาโดยตลอด ตั้งแต่ที่เขาพบมันครั้งแรก แต่มันไม่ได้ดูแปลกอะไรมากในช่วงที่อยู่กับหานเซิน ดังนั้นหานเซินจึงคิดว่ามันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เมื่อเขาลองคิดดูอีกครั้ง ลูกม้าสีแดงอาจจะเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในด้านการต่อสู้นั้น มีครั้งหนึ่งในตอนที่หานเซินตกอยู่ในอันตราย เขาก็ได้ยินเสียงที่น่ากลัวและพลังอันรุนแรงก็ฆ่าศัตรูของเขาไป เขาสงสัยว่านั่นอาจจะเป็นฝีมือของลูกม้าสีแดง หานเซินรอไม่ไหวที่จะเข้าไปเยี่ยมในสวน แต่ก่อนที่เขาจะไปถึง จิ้งจอกสีเงินก็ได้กลิ่นของเขาและวิ่งออกมาต้อนรับเขาก่อนแล้ว มันตรงเข้าไปที่ขาของหานเซินและเอาตัวมาถู หานเซินอุ้มจิ้งจอกสีเงินขึ้นมาแล้วลูบหัวของมัน
จิ้งจอกสีเงิน ผ่านมา10 ปีแล้วสินะ แต่เธอยังคงดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย เธอไม่เติบโตขึ้นเลยสักนิด
จิ้งจอกสีเงินแลบลิ้นของมันออกมาและเลียหน้าของหานเซิน หลังจากนั้นมันก็เอาหน้าของมันมาถูกับหน้าของหานเซิน มันไม่ได้พูดออกมาเพราะมันไม่ชอบภาษาของมนุษย์ เป่าเอ๋อที่นั่งอยู่บนไหล่ของหานเซินจ้องมองจิ้งจอกสีเงินด้วยความโกรธ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลจิ้งจอกสีเงิน
หานเซินวางมันลงแล้วเดินเข้าไปหาลูกม้าสีแดง ลูกม้าสีแดงส่ายหัวขณะที่นั่งลงบนเบาะ ราวกับว่ามันไม่ต้องการพูดคุยกับหานเซิน แต่หานเซินไม่ได้บังคับให้มันทำอะไร ลูกม้าสีแดงปกป้องจิ้งจอกสีเงินและอสูรดวงดาวสมุทรในช่วงที่เขาไม่อยู่ และมันก็ไม่เคยทำร้ายเขาเช่นกัน มันไม่ใช่มอนสเตอร์ที่ดุร้ายเลยสักนิด จิ้งจอกสีเงินและอสูรดวงดาวสมุทรมีแกนยีนระดับอัญมณีแล้ว พวกมันไม่ได้ใช้เวลา10 ปีไปโดยเปล่าประโยชน์ และแกนยีนของพวกมันก็ใกล้จะไปถึงระดับขั้นสุดยอดแล้ว กูชิงเฉิงหวาดกลัวลูกม้าสีแดง แต่เธอจำเป็นต้องอยู่ที่นี่เพื่อรอหานเซิน หลังจากที่เสร็จธุระที่เมืองเงามืด หานเซินก็กลับไปที่เมืองหน้ากากในอันเดอร์เวิลด์ ตอนนี้หลิงเหมยสามารถกลับไปที่เมืองดาร์กสปิริตได้แล้ว และเธอก็จะแวะไปที่นั่นเป็นครั้งคราว ซึ่งหานเซินต้องการที่จะไปที่นั่นพร้อมกับเธอในครั้งต่อไป เพื่อที่เขาจะไปเห็นน้ำเต้าบนเถาวัลย์ศักดิ์สิทธิ์ แต่หลิงเหมยไม่ได้ไปที่นั่นบ่อยๆ และเธอก็มีแผนที่จะกลับไปที่นั่นในอีก2 อาทิตย์ ฮานเซินรู้สึกเบื่อ ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาว่างอ่านหนังสือเรื่องราวของยีนลองฝึกมันดู จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ